สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะซาจากช่อง Sunberry นะคะ วันนี้เป็นพิธีกรนะคะ พามาทัวร์บ้าน youtuber ที่ประสบความสำเร็จอีกคนนึงนะคะ ก็คือคุณบินบิลลี่ค่ะ ตอนนี้ซานก็ได้ติดต่อเขามาแล้วก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ
เปิดไปเลย
เหมือนจะไม่ได้ล็อกเลยอ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะบิน
ครับชื่อบิลลี่ครับ Channel billbilly01 ครับ
นะ
In the name of.
วันนี้พาทัวร์บ้านพาไปทุกซอกทุกมุมที่อยากจะเปิดเผยเลย
อ่ะ ได้ครับ ก็เริ่มตรงนี้เลยตรงนี้คือผมยึดพื้นที่ตรงนี้ไว้แล้วเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นคนของเยอะสุดในบ้านแม่กับพี่สาวของจะไม่เยอะเท่านี้จริงๆตรงนี้เป็นชั้นเก็บรองเท้าแต่ว่าเป็นรองเท้าที่ไม่ค่อยมีใครใส่กันแล้วก็เลยช่างมันเถอะแล้วก็นี่คือเบสของมือเบสทิ้งไว้
เฮ้ย
นี่กีตาร์ที่ไว้ถ่าย MV Like a Dead Man อันนี้เป็นกีตาร์ขยะพังแล้ว
ยังเล่นได้จริงอยู่
ไม่เล่นไม่ได้เป็นกีตาร์ขยะไว้ถ่าย
เล่นไม่ได้
MV อย่างเดียวอันนี้ไว้ตอนจะฟาดทิ้งเลยแต่ก็อันนี้คือคีย์บอร์ดจริงอันนี้ทำได้นี่ขิมมีในคลิปล่าสุด
อันนี้คือพ็อปเวลาไปถ่ายทำใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะโทษนะ
เป็นคีย์บอร์ดตัวแรก
ทำไมบ้านมืดจังวะบิลลี่ ปกติบ้านมืดอย่างนี้เหรอ
ใช่ที่อยู่มืดๆจริงแล้ว
<laughs> ชอบอยู่
เออ
ต้องเอาใหม่ไหมต้องเอาใหม่ไหม
เออ ไม่เป็นไร
สดมากค่ะ
นี่คือห้องเก็บของซึ่งยึดแล้วห้องนี้
ห้องเก็บของชัวร์ ของบินหมดเลย
เป็นของตัวเอง
โอ้
เครื่องดนตรีทั้งนั้นเลย
เป็นจะเป็นถ่ายทำมีกระทั่งแบบเก้าอี้สนามนี่ monopod นี่ขาไฟ5ขา
โอ้โห
นี่ stabilizer ขากล้อง LED 2ตัวนี่ softbox 1ตัวนี่เจล
ห้อง ห้องนี้นี่ถ้าไฟไหม้นี่หมดไปกี่
โมชิน
ล้านนะฮะ
อันนี้แค่แบบพวกกับของเสริมๆซึ่งแนะนำว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อนะนี้แมวชื่อเสือ
นี่แค่ของเสริม เสือ
เพราะมันชอบคิดตัวเองเป็นเสือเสือหอมแก้มโชว์หน่อยเร็ว โอ้ไม่เคยจะโชว์ใส่กล้องเลย
แมวนี้รู้งานถือว่ารู้งาน
เอาแมว
อันนี้คือก็โซนทั่วไปขนมอะไรอย่างนี้อันนี้แผ่นไวนิลสะสมกับพี่สาวแผ่นไวนิลอะ
นี่ วันนี้คืออะไรคะ
ไวนิลอะแผ่นเสียงอะแผ่นเสียง
อ๋อ
อ่าโอเค
แผ่นเสียงชิ้น
ผมมีของสะสมเป็นเหมาะเป็นนักดนตรีมากเลย
ใช่
เนี้ยแผ่นเสียงตอนนี้แผ่นพิเศษหน่อย
เล่นให้ดูได้ไหมฮะ
อ่ะได้ขอเวลาขอ่เวลา
นี เราก็มีของที่เราอยากดู โอ้โหบินจ๋าขอน้ำขวดหนึ่ง
นิสัยเสียไปเปิดตู้เย็นเขา กินเลยครับความเกรงใจเป็นสมบัติของ
เฮ้ยตู้เย็นสะอาดของกินใช้ได้ใช้ได้
ไม่ต้องเจอตู้เย็นในครัว
พูดแล้วอย่ารีโลไหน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 
ไปเช็คเลยเช็คเลยด้านหลังนู่นอันนี้มันตู้เย็นแบบที่ใครก็ได้เปิดไง
นี่ เฮ้ย นี่โอ้โหสะอาดมาก มี คนทำให้ไหมคะบิน
ไม่มีครับ
แล้วทำเองไหมครับ
ไม่ทำแม่ครับ
โอ้คือต้องชมคุณแม่เลยอะ สุดยอดว่ะตู้เย็นนี้ โอ้โหไอติม
อ๋อใช่นักร้องทำไอติมก็เลยได้มา
มาเดี๋ยวแท็กไอจีให้แต่เราต้องชิมก่อนถือว่าสะอาดเนาะ
นี่สะอาดใช่ป่ะ
โหบ้านคนสำเร็จนี่คิดสร้างสรรค์ได้อย่างน้อยบ้านต้องสะอาดเนาะเราได้ข้อคิดแล้วมีใครให้คะ
อ๋อ นี่พี่ให้นี่
ใช่นี่ไง
<laughs> อันนี้พี่ให้
นี่
อันนี้แฟนคลับ
อ้าวบิลลี่เก็บของแฟนคลับด้วยนะ แล้วบิลลี่ก็พร้อมแล้วคือมันคือซีดีถูกไหม
มันคือ ซีดีมาจากหลังพวกนี้ ซีดีมาหลังซีดีมายุค
ใช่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 
80 อันนี้มายุค 50
ไปดูห้องอื่น
ห้าปะวะ
ไป
เปิดไว้อย่างเงี้ยแหละ
ดูน่ากลัวนะ
อ่ะงั้นปิดเถอะ
ดูน่ากลัวนะ
ปิดเถอะ
เราจะบุกรุกห้องที่แพงที่สุดของบิลลี่ค่ะก็คือห้องนอนห้องนอนของบิลลี่ไม่ได้มีไว้นอนอย่างเดียว
ทำงาน
ทำงาน
อันนี้ห้องรับแขกครับ
โอ้โห
อันนี้คือ ก็เป็นห้อง common room แต่ก็ไม่มีใครอยู่หรอกแต่ว่าเป็นห้องถ่าย
ห้องถ่าย
ถือว่าเป็นห้องหลักเวลาถ่ายคลิป
โอ้ นี่คือห้องถ่าย
ใช่
อ๋อที่อยู่ใน YouTube เนี่ยที่เห็นหลายๆคลิป
ใช่ที่เห็นกัน
ตรงนี้
50-60 คลิปก็จะเนี่ยแหละใช่ก็จะถ่ายมุมนี้ก็ถ่ายมุมนี้ก็ถ่ายมุมนี้ก็ถ่ายทุกมุมละมุมนี้ก็ถ่ายใช่ครบละ
ผมคิดว่าบิลลี่ไปเช่าสตูที่ไหนแพงๆแล้วเนี่ยภาพออกมาในวิดีโอคือสวยมาก ค่อยๆปริ๊ง
นี่ห้องนี่
โอ้โห มันไม่สมควรเป็นห้องผู้ชายค่ะเพราะว่ามันสะอาดเกินไป หลังจากที่ไปสตู madpuppet มันไม่ใช่
<laughs> นี่คือคอมทำงานครับผม
โอ้โห
มีแต่งานจะไม่มีอะไรที่ไม่ใช่งาน อันนี้ก็ไม่มีอะไรที่เป็นงาน
อ๋อเป็นคอมเล่นเกม
ถูก
เฮ้ยทำไมคน
ผมเชื่อว่าเด็กไทยหลายคนติดเกมมาก่อน
ทำไมคนทำเพลงต้องแยกเนาะ
คือผมก็ติดเกมมาก่อน
แยกคอมทำงานกับเล่นเกม
ใช
ดูคอนโซ่ลก็รู้แล้วว่าเล่นเกม คีย์บอร์ดก็เล่นเกม เมาส์ก็เกมดู
หมวกแกดูหมวกบินไม่ได้มีอันเดียวใช่ไหมที่เราเห็น
มันมีเปลี่ยนแปลงมาเยอะฮะแต่นี่คืออันนี้ล่าสุดหยิบ
คือมันเหมือนกันสาม
โอ้
เฮ้ย
อย่างนี้
นี่คือตู้เสื้อผ้า
โอ้โห
ห้องน้ำนี่ดูราคาถูกสุดเลย
ไม่ถูกสุดไม่ถูกสุดเวลาเศร้าๆก็จะอยู่ในนี้แล้วก็เนี้ยมันจะมีลำโพงไว้เปิดต้อนอาบน้ำแต่อาบน้ำก็เปิดเฉยๆแต่ว่าเศร้าๆก็จะมานั่งเปิดเพลงแล้วก็ทำงี้
เฮ ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะแล้วมันหายเศร้าปะ
เฮ้ย
มันก็
ยิ่ง dark กว่าเดิม
แปลกๆดี
เอ้ยตื่นเต้น
เฮ้ย
มันคือไฟอะไรถ้าไปซื้อติดเองได้ไหม
LED
อ๋อธรรมดาแต่มันมีมันโอ้
ใช่ เนี่ย ใช่แล้วก็แกล้งคนได้แบบเคาะประตูตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
เออ
แบบไม่ต้อง
เคยถ่ายชะ
แบบ
เคยถ่ายวิดีโอในห้องน้ำไหม
เป็นห้องเดียวที่ยังไม่ถูกถ่ายวิดีโอ
โอ้โห เปิดคอมมาแล้วฮะ
ใช่
สุดยอดสุดยอด
นี่มีแต่งาน
ใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อบ้างครับ
ใช้ Final Cut ครับ
เดี๋ยวนะโทษนะ เมาส์
อ๋อใช่ใช้ trackpad
เฮ้ยมา
ชินจากใช้ MacBook
อ๋อ
ใช่เลยติดมา ไม่ชินอีกแล้วถ้าใช้เมาส์ก็เลยใช้นี่แทนเพราะนี่ไงมันทำงี้ได้ปะทำงี้ได้
อืม ไม่ใช่ อ
มันแบบอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้นะใช้
ืม
Final Cut ตัดต่อนะฮะเพลงใช้ Logic Pro
อืม
ไอโอ๊ตพูดไว้หมดแล้ว
เฮ้ยมันเหมือนกันปะสอง channel นี้ใช้เหมือนกันเลยไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนพี่โอใช้
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
Pro 2
อยากดูมุมใต้เตียงเปิดไฟใต้เตียงให้ดูหน่อยฮะ
เล่นเล่นเล่นดูไหม อ่า
ได้ปกติถ้าอยู่คนเดียวไม่ทำงานจะอยู่อย่างนี้
โอ้โห
โอ้
ปกติอยู่อย่างนี้
อุปกรณ์กล้องนะฮะ
เฮ้ย
อุปกรณ์กล้องเก็บไว้ไหนเอ่ยยังไง
กล้องนี่อันนี้อย่าดูเป็นตัวอย่างฮะเก็บได้เละมากอยู่ตรงนี้หมดเลย ใช่ครับ
ไม่ใช่เรียกว่าที่วาง
ที่วางดีกว่า
รองด้วยผ้าหนึ่งผืน
จริงๆควรจะซื้อตู้แม่ด่าทุกวันไม่ซื้อตู้นี้นี่ Mark 3นะฮะนี่ Mark 3
กล้องราคาเป็นแสนเลย เก็บอย่างนี้
เออ
เดี๋ยวนี้เล่นคู่ใจ 24-70
ครับ ปัจจุบันใช้กล้องอะไรฮะ
ตัวนี้ฮะ
ตัวไหนฮะ
<laughs> ตัวที่ทุกคนรับชมอยู่
ตัวนี้ ตัวนี้ฮะ A7S II ฮะ
โอเคเป็นกล้องเดียวกับ Overact นะครับ
อันนี้เป็นเลนส์ที่ถือว่าให้ look ชอบผมเหมือนกันคือ100 macro มีระยะเดียวคือ100ซูมเอาซูมเข้าซูมออกไม่ได้
โคตรไกล
ถ่าย macro วันนี้ถ่าย macro ถ่ายแบบว่าถ่ายเห็นขนมืออะไรเงี้ย
โอ
ใช่ อัน้นี้เป็นเลนส์ที่คนจะชอบรีวิวว่าซื้อมาทำไมเดี๋ยวซื้อปั๊บก็ต้องขายเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้พูดกลับกันเลยว่าใช้แทบทุกคลิปเลย
อืม นี่
นี่คือ50 fix เลนส์แรกไม่ค่อยได้ใช้
เนี่ยค่ะบิน
อันนั้น machine ฮะ
อ๋อ
machine อันนี้เครื่องดนตรีฮะ
อืม
อันนั้นพี่โอ๊ตอันนั้นมัน mixer board ใช่ไหม
ใช่
หนึ่งสองสาม
โอ้ ขออีกทีโอ้ มีอะไร
อันนี้คือเครื่องที่หลายคนถามนะฮะว่าเล่นอะไร
แพงไว้บิลลี่
นี่หมื่นกว่า
ถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุน
อ่า
มันแล้วแต่ถ้าเกิดคนคิดว่ามันคุ้มมันก็คุ้ม ซึ่งผมว่าผมยังใช้ได้ไม่คุ้มขนาดนั้นพูดจริงๆผมเป็นพวกแต่งเพลงแบบดั้งเดิมมากกว่า
<laughs>
คือคิดเป็นวงดนตรีเป็นวงร็อกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพวกนี้มันคือยุคใหม่มาก
อืม
คือเพลงที่ฟังสมัยเนี้ยนะ หลายเพลงอ่ะก็ใช้เนี่ยแหละแต่ง
อื
10 นาทีก็เสร็จ
ม10 นาทีเสร็จลองไหม
ไม่
10 นาที
ได้ไม่ใช่สายนั้น คือเนี่ยมันสร้างมาเพื่อแต่งเพลงด้วยแล้วก็เพื่อเล่นด้วย
โชว์นิดนึงได้ไหมระหว่างรอนะคะบิลลี่ช่วยแนะนำเรื่องใหม่ไมค์นี้คือที่นักร้องร้องเพลงเลยปะคะ
ใช่ครับตั้งแต่ cover ตัวแรกยันตัวนี้
โอ้โหกี่ปีแล้วบิน
3 ปี
3 ปี
3 ปี
อื
ดูถ้าดูดีๆมันจะค่อนข้างเก่าแล้วล่ะ
ม มีสนงสนิมและมีน้ำลายของคนดังๆเต็มเลย
นี่คือ list เพลง Tilly Birds ทั้งหมดฮะ
อ
อ๋อ
ใช่แต่งมาทั้งหมด
ื
เพลง Tilly Birds คือวงผมใช่
ม
มีใครอยากจะถามอุปกรณ์อะไรบิลลี่ก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับเดี๋ยวให้บิลลี่มาตอบเอง
อ่า บิลลี่ค่ะ
ถ้ามันมีเวลามันจะตอบ
มี sound card ฮะที่พี่โอ๊ตบอกว่าที่พังแล้วทำคอมพังไปด้วย sound card คือคล้ายๆหัวใจการทำเพลงนะตัวแปลงสัญญาณพวกเนี้ยเป็นเสียงอะให้กลายเป็นรหัสดิจิตอล
อืม ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณบิลลี่มากๆเลย
วันนี้ขอบคุณ
ครับ
ครั้งหน้าอยากให้พาทัวร์บ้าน creator คนไหนก็คอมเมนต์ได้ข้างล่างเลยนะคะ เล่นให้ฟังหน่อย จบเลย
อ่ะ
เราจะให้พื้นที่